เรามันมีมือซ้ายมือขวามันก็มีสุขกับมีทุกข์สองอย่างอะนะฮะมันก็อยู่ที่เราอะจะคัดสรรสิ่งใดเข้าหาตัวเองบ้าง อะไรที่มันทุกข์เราก็อย่าไปใส่ใจมันอย่างที่ผมโพสต์ไปแล้วฮะว่าความทุกข์ไม่ใช่สแตมป์เซเว่นนะฮะ จะไปสะสมไว้ทำไมสะสมไว้แลกของเหรอ นะฮะก็พยายามปล่อยๆไปมีเงินก็ไปกินไปเที่ยวบ้าง นะฮะหาความสุขใส่ตัวที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็มีความสุขดีนะฮะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณวิไลลักษณ์ผ่านไปแล้วนะสาธุค่ะจะพยายามสวดหนูก็สวดค่ะดีครับสวดดีอยู่แล้วดีมากเลย สวดไปแล้วจำได้เองเฉยเลยนะฮะบทยาวๆเนี่ยสวดไปทุกวันทุกวันแล้วจำได้เองเฉยๆเลย ก็ดีนะครับ มีเพื่อนๆท่านใดอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม มีใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม พรุ่งนี้ผมมีนัดไปคุยงานนะฮะขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับตื่นเต้นเหมือนกันไปคุยงานกับ บริษัทเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งที่เหมือนกับที่เกาหลีนะฮะเขาจะมีพวกมีเขาเรียกไอดอลหรอผมก็เรียกไม่ถูกไอดอลเกาหลีมานั่ง talk ให้ฟังแล้วก็จะมีคนส่งดอกไม้ส่งอะไรไปให้นะฮะของไทยเราก็มีแอปอันนี้นะครับก็ทางเจ้าของก็จะให้ผมไปคุย ก็อยากจะให้ผมไปเป็นหนึ่งในแอปที่ไป talk อยู่แล้วก็จะมีคนส่งดอกไม้อะไรมาให้ซึ่งผมก็ว่ามันก็สนุกดีนะครับก็น่าจะดีแหละฮะก็เดี๋ยวกำลังจะไปคุยพรุ่งนี้นะครับว่าจะยังไงต่อไปซึ่งมันเป็น เดี๋ยวนี้โลกมันก้าวหน้าไปเยอะมากบางอย่างผมก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยทันจริงๆนะฮะเรื่องของวิวัฒนาการสมัยใหม่แต่ก็เป็นอะไรที่น่าจะสนุกดีนะครับ นะ คุณดาวบอกว่าสาวๆเข้ามาเยอะครับอาจารย์แต่มันเหมือนไม่มีอารมณ์จะสานต่อเหมือนเจอไม่ดี คืออะไรวะอ๋อตัวคุณดาวใช่ไหมอ๋อสาวๆเข้ามาเยอะ อ๋อสาวๆคุณดาวเข้ามาเยอะก็มันราหูยังทับอยู่อ่ะอารมณ์มันจะเหมือนกับคนแบบ ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่นะ คุณบีบีบอกว่าอาจารย์พูดสนุกดีค่ะขอบคุณได้ความรู้ด้วยขอบคุณคุณบีบีนะครับ อาจารย์เก่งสวดก่อนในที่สุดไม่ดูได้ผมยังสวดผิดเลยขนาดเปิดหนังสือ <laughs> สวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้เองนะครับมันพูดทุกวันนะครับ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ดีมากๆเหมือนกันค่ะเช่นกันนะคุณวิรักการสวดมนต์ก่อนนอนช่วยให้คุณหลับสบาย จริงๆครับช่วยให้หลับสบายจริงๆดีมากๆเลย นะฮะลองสวดดูหรือไม่ก็เปิดบทสวดแล้วหลับไปก็ได้หลับขณะที่เราหลับเนี่ยจิตใต้สำนึกเรามันไม่หลับนะ ตัวเราหลับไปก็จริงแต่ว่าจิตใต้สำนึกเรายังไม่หลับฉะนั้นบทสวดต่างๆก็จะนี่เป็นเคล็ดลับเลยนะฮะก็จะอยู่ในจิตใต้สำนึกเราเนี่ยแหละครับเพราะว่าคำสวดเป็นภาษาบาลีถ้าเกิดเราแกะออกมาแล้วก็เป็นภาษาที่สวยงามเป็นภาษาที่ยกย่องในคุณของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยฮะก็ดีนะครับก็ดี แต่ก็บอกอีกครั้งได้ว่าผมเนี่ย เป็นคนเดินทางสายกลางไม่ ไม่ไปทางใดทางหนึ่งจนสุดโต่ง ก็ มีความสุขดีนะครับ คุณอาบอกว่าแอปอะไรคะจะเข้าไปติดตามค่ะเดี๋ยวยังไงถ้าผมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนๆเลยนะครับยังไงต้องมาบอกเพื่อนๆก่อนอยู่แล้วนะครับคุณแต้วบอกว่าฟังอาจารย์แล้วมีความสุขค่ะขอบคุณคุณแต้วมากๆนะครับ วันนี้น่าจะถึงเวลาอันสมควรแล้ว นะครับพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็ทุกท่านทำงานให้มีความสุขนะครับเปิดไปเช้าวันใหม่วันที่12วันจันทร์ นะคุณธนพัฒน์ติดตามด้วยค่ะขอบคุณนะครับเปิดไปเช้าวันที่12วันจันทร์ คุณก็จะได้เริ่มงาน ในวันแรกของสัปดาห์ก็ขอให้ เนาะฟังเสียงอาจารย์ก่อนนอนเรียกพลังบวกขอบคุณนะครับ คุณดาวอาจารย์มีไฝที่ปลาร้าเอ้ยเขาคุยกันเรื่องดาวอยู่คุณดาวก็มามีไฝที่ไหปลาร้าดีไหมไฝไหปลาร้าข้างซ้ายเอาออกมันเหนื่อยนะครับ ก็ วันจันทร์เปิดไปวันจันทร์นะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับทำหน้าที่ของตัวเองที่มีอยู่ ก็ พระพุทธทาสภิกขุท่านพระแห่งโลกพุทธศาสนาและพระของประเทศไทยนะฮะท่านบอกว่า ธรรมะคือการทำงานฉะนั้นเราก็ปฏิบัติธรรมของเราอยู่เรารักในอาชีพการงานที่เราทำเราก็จะมีความสุขนะฮะเพราะว่าการงานเนี่ยมันกินเวลาประมาณ8ชั่วโมงต่อวันทุกๆวัน ถ้าเราทำงานแล้วไม่มีความสุขเท่ากับเราต้องทุกวันละ8ชั่วโมงทุกวันชีวิตแม่งก็จะเกิดมาทำอะไรล่ะฮะถ้าต้องทุก8ชั่วโมงทุกวันเพราะงานฉะนั้นเราเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับทำงานให้มีความสุขให้หาความสุขในงานที่ทำอยู่ถ้าวันหนึ่งมันไม่มีความสุขนะฮะ ก็ลองดูงานที่มันเหมาะกับเรานะครับ คุณดาวบอกว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอนั่งฟังอาจารย์ร้องเพลง <laughs> ฮ่าขอบคุณนะครับคุณวันนะเข้ามายังไม่ได้ฟังนะครับโอเคไม่เป็นไรนะฟังย้อนหลังนะคุณสตากามล ขอบคุณค่ะอาจารย์บางช่วงไม่ได้ฟังทันฟังเดี๋ยวย้อนหลังได้ย้อนหลังได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอให้มีความสุขทุกท่าน เดี๋ยวเราก็มาเจอกันเรื่อยๆนะครับ มีอะไรกันอีกไหมมีใครจะ ถามอะไรอีกไหม ขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านทุกคน นะครับ ขอบคุณคุณธนพัฒน์นะครับสวัสดีครับ